วิชาคณิตศาสตร์รหัสคหกห้าสองจุดสองหนึ่งถึงสามศูนย์ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึงข้อ สามสิบ ยี่สิบเอ็ด ลุงสมัยขับรถจากกรุงเทพมหานครไปทำธุระที่จังหวัดนครปฐมเป็นระยะทาง หกสิบ กิโลเมตร ขาไปพบว่ารถใช้น้ำมันไป สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ขากลับใช้น้ำมันไป สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร
ใช้น้ำมันเฉลี่ย
จงหาว่าโดยเฉลี่ยทั้งขาไปและขากลับใช้น้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตร ง่ายๆก็คือหาจำนวนกิโลทั้งหมดทั้งไปแล้วก็กลับ สอง หาดูว่าใช้น้ำมันทั้งหมดกี่ลิตรทั้งขาไปและขากลับ
แล้วก็หารกัน
เสร็จแล้วก็เอาจำนวนกิโลตั้งเอาจำนวนน้ำมันที่ใช้ไปหารอ่ะ
กรุงเทพถึงนครปฐมหกสิบ
กรุงเทพถึงนครปฐมหกสิบกิโลเมตร
ขาไปใช้
แสดงว่าขาไปหกสิบขากลับเท่าไหร่
หกสิบ
ระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย
ระยะ
ระยะทางไปกลับเท่ากับเท่าไหร่
สิบกิโลหกสิบ
หกสิบคูณสองใช่ไหมมันสองเที่ยวก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรใช่ไหมหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตร
กิโลหก ยี่ ล้าน ขาไปใช้น้ำมันสิบกิโลเมตรต่อลิตรก็หารเหรอ
ขาไปเนี่ยขาไปเนี่ยขาไปขาไปสิบกิโลเมตรใช้น้ำมันเท่าไหร่นะ
ใช้น้ำมันร้อยยี่สิบ
ใช้น้ำมันเท่าไหร่
หกสิบ
หนึ่งลิตร
เอ้าหนึ่งลิตรเหรอ
สิบกิโลเมตรต่อลิตรหมายความว่ายังไง
ก็สิบกิโล
สิบกิโลเมตรใช้ไปกี่ลิตร
หนึ่งลิตร
หนึ่งลิตรกิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยคำว่ากิโลเมตรต่อลิตรก็คือวิ่งไปสิบกิโลมันกินน้ำมันไปหนึ่งลิตรกินน้ำมันไปหนึ่งลิตร
ถ้าร้อยยี่สิบกิโล
เรา เราไปกี่กิโลขาไปนี่ไปกี่กิโล
หกสิบ ขาหกสิบ
หกสิบกิโลขาไปหกสิบกิโลจะใช้น้ำมันเท่าไหร่
หนึ่งส่วนสิบส่วนคูณ
หนึ่งส่วนสิบคูณ
หกสิบ
หกสิบ
เป็นหกส่วนหนึ่ง
ก็เท่ากับ
เป็นหก
หกลิตรขาไปใช้หกลิตรขากลับกี่กิโล
สิบห้ากิโลต่อลิตร
สิบห้ากิโลใช้น้ำมันกี่ลิตร
หนึ่งลิตร
หนึ่งลิตรขากลับกี่กิโล
ขากลับ
ขากลับกี่กิโล
หกสิบ
ก็หกสิบกิโลใช้น้ำมันเท่าไหร่เศษหนึ่งส่วน
สิบหนึ่งส่วนหกเอ้ยสิบห้า
สิบห้าคูณหกสิบ
คูณหกสิบ ห้าสามสิบห้า
สิบห้าอะไรได้หกสิบ
ห้าสาม สิบห้าสองสามสิบห้าสี่หกสิบ
อ่า สี่ เพราะฉะนั้นใช้ไป สี่ลิตร <coughs> รวมใช้น้ำมันกี่ลิตร
รวมก็
รวม
ก็สิบลิตรไง
ใช้น้ำมันเท่าไหร่
สิบลิตร
เท่ากับ
สิบลิตร
หกบวก
สี
สี่เท่ากับ
่ สิบลิตร
สิบ ลิตร สิบลิตร
แล้วก็หารร้อยยี่สิบเหรอ เฮ้ย
เขาถามว่า กี่กิโลเมตรต่อลิตร กี่กิโลเมตรต่อลิตรแสดงว่าเอาอะไรตั้งเอาอะไรหาร
เอา
กิโลเมตร
เอาร้อยยี่สิบตั้ง
ต่อต่อลิตรแสดงว่า
ร้อยยี่สิบ
ใช้น้ำมัน
ร้อยยี่สิบ
ใช้น้ำมันเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลหารด้วยจำนวนลิตรก็คือ
สิบ สิบ
สิบลิตรศูนย์ตัดศูนย์ตอบ
สิบสอง
สิบสองกิโลเมตรเพราะฉะนั้นใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะสิบสองกิโลเมตรต่อ
ลิตร
ลิตร ตอบ ข้อยี่สิบสอง ข้อยี่สิบสอง สยะอ่ะสนามหญ้า <laughs> สนามหญ้าหน้าบ้านของนิรมนกว้างสิบวา กว้างสิบวา ยาวยี่สิบห้าวา สนามหญ้า กว้างสิบวา ยาวยี่สิบห้าวา ถ้านิรมนต้องการสร้างน้ำพุที่มีฐานเป็นรูปวงกลม ซึ่งมีรัศมีเท่ากับเจ็ดเมตรอ้าว รูปวงกลมรัศมีเท่าไหร่นะ
เจ็ดเมตร
R เท่ากับ เจ็ดเมตร เจ็ดเมตร จะเหลือพื้นที่สนามหญ้าหลังสร้างน้ำพุแล้วกี่ตารางเมตร เนี่ยตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยจะเหลือทำเป็นสนามหญ้าตรงนี้ทำเป็นน้ำพุ
โอ้ยง่าย
หาพื้นที่สี่เหลี่ยมใช่ไหม
ใช่
หาพื้นที่วงกลมใช่ไหม
ใช่
แต่เขาถามเป็นตารางเมตร
โอ้
แต่อันนั้นเป็นวา
ง่ายละ <laughs> เดี๋ยวนะวาหนึ่งวาเท่ากับกี่เมตรเซนกี่ตารางอ่ะ
เออ หนึ่งวามีกี่เมตร
หนึ่งวามีสิบเมตรเมตร
เพราะบอกแล้ว หนึ่งวามีกี่เมตรเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งวาเนี่ยหนึ่งวามีกี่เมตร หนึ่งวากี่เมตรอันนี้เราเคยคุยกันมาแล้ว
สิบ
หนึ่งวามีกี่เมตร
หนึ่งร้อย
ฮะ
หนึ่งร้อย
หนึ่งวาเท่ากับสองเมตร
อ่ะนี่สองเหรอ
สองเมตร น้องว่าเมตรขนาดไหนเนี่ยหนึ่งเมตรเนี่ย
หนึ่งเมตรเท่ากับแขนข้างหนึ่ง
หนึ่งเมตร หนึ่งเมตรเดี๋ยวจะกางหนึ่งเมตรให้ดู
<laughs> ก็นึกว่ายาวนี่
หนึ่งเมตรหนึ่งเมตรคือหนึ่งร้อยเซนติเมตรใช่ไหม
หนึ่งวา ใช่
หนึ่งเมตร
บาทคือยาวแหล่ะ
เนี่ยหนึ่งเมตรแค่นี้
แล้วสองเมตรอ่ะ
หนึ่งเมตรเท่านี้
ก็
หนึ่งเมตรมันยาวประมาณเนี่ยแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นหนึ่งวามันก็ไปด้านนี้อีกหนึ่งเมตร เออ
เออ
หนึ่งเมตรมันยาวแค่นี้จำไว้เลยหนึ่งเมตรนี่คือหนึ่งเมตร
โอ้โห อะไรจะสั้นขนาดนั้นนี่น้ำพุเหรอ
เท่านี้ เออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น
สนามหญ้า
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ยี่สิบห้าวาเป็นกี่เมตร
ยี่สิบห้าสองก็ห้าสิบ
เท่ากับห้าสิบเมตร สิบวาเป็นกี่เมตร
สิบวาเป็นยี่สิบเมตร
ยี่สิบเมตร เพราะฉะนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยม เท่ากับ กว้างคูณยาวก็เท่ากับเท่าไหร่นะ ยี่สิบคูณ ห้าสิบเป็นเท่าไหร่
เออหนึ่งร้อย
สองห้าสิบใช่ไหมสองคูณห้าเป็นสิบแล้วก็เติมศูนย์อีกสองตัว
หนึ่งพัน หนึ่งพัน
หนึ่งพัน ตารางเมตรได้พื้นที่ออกมาแล้ว หนึ่งพัน ตารางเมตรอ้าว
ต่อไปพื้นที่วงกลม
ต่อไปมาหาพื้นที่
วงกลม
พื้นที่วงกลม
พายอาร์ยกกำลังสอง
เท่ากับพาย r ยกกำลังสองก็เท่ากับ
ยี่สิบสองส่วนเจ็ด
ยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ด
คูณ เจ็ดคูณเจ็ด
เจ็ดตัดเจ็ด
เจ็ด
ยี่สิบสองคูณเจ็ดเป็น
สองสิบสี่สิบ ร้อยห้าสิบสี่
เป็นเท่าไหร่ เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่
ตารางเมตร
ตาราง เมตร
แล้วก็มาลบกัน
เพราะฉะนั้นพื้นที่
พื้นที่สนามห่ญ้า
พื้นที
ทั้งหมด
พื้นที่สนามหญ้า
สนามหญ้า
ก็เท่ากับเท่าไหร่นะ หนึ่งพัน ลบด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ได้เท่ากับเท่าไหร่
หนึ่งพันลบหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สิบเป็นหก อันนี้ก็จะเป็นเก้า เก้าลบห้าก็เป็นสี่ ก็เป็นเก้า เก้าลบห้าก็เป็น เก้าลบหนึ่งก็เป็นแปด แปดร้อยสี่สิบหก ตร
ตอบ
ม
อ่ะ ข้อยี่สิบสาม กำหนดให้ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียนของเด็กชายปังคุง เป็นทางที่ลาดยางไว้เพียง สองส่วนห้า ของระยะทางทั้งหมด ลาดยางได้เพียง สองส่วนห้า ของระยะทางทั้งหมด ที่เหลือไม่ได้ลาดยาง คิดเป็น ศูนย์จุดสาม กิโลเมตร ถ้าเด็กชายปังคุงขี่จักรยานที่มีความยาวของเส้นรอบวงล้อ หนึ่งเศษสองส่วนสามเมตร เส้นรอบวงล้อ เส้นรอบวงล้อ ล้อ จงหาว่าเมื่อปังคุงขี่จักรยานจากบ้านไปโรงเรียน ล้อหน้าของจักรยานจะหมุนทั้งหมดกี่รอบ
โอ้ ทางลาดยาง
ยังไง
แล้วก็จะวาดรูปเป็นทางลาดยาง
เราต้องหาระยะทางทั้งหมด ใช่ไหม
ใช่
อ่าล้อจักรยานล้อจักรยานเนี่ย ล้อจักรยานอ่ะสมมติเริ่มตั้งแต่จุดนี้ ล้อจักรยานเนี่ยมันมีเส้นรอบวงเท่าไหร่นะ
เส้นรอบวง
หนึ่งเศษสองส่วนสามเมตร เมื่อมันหมุนไปหมุนไปแล้วมันก็จะมาครบรอบตรงนี้มันก็ได้ระยะทางเท่าไหร่ หนึ่งรอบคิดระยะทางเป็น
สอง
หนึ่งเศษสองส่วนสามใช่ไหม
ใช่
พอรอบที่สองก็เป็นเท่าไหร่
เป็นสองสองส่วนสาม
หนึ่งเศษสองส่วนสาม รอบที่สามก็หนึ่งเศษสองส่วนสามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยระยะทางทั้งหมดเนี่ยถามว่ามันจะต้องหมุนทั้งหมดกี่รอบ หนึ่งรอบสองรอบสามรอบต้องหมุนกี่รอบแสดงว่าวิธีคิดก็คือหนึ่งเราต้องหาระยะทางทั้งหมด สอง ไอเนี้ย หนึ่งรอบไอนี้หนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบมันระยะทางแค่นี้ แสดงว่าเอาระยะทางทั้งหมดตั้งหารด้วยเส้นรอบวงของล้อใช่ไหมมันถึงจะรู้ว่ามันหมุนกี่รอบอ่ะ
แล้วส่วนที่ไม่ได้ลาดยาง
ส่วนที่ไม่ได้ลาดยางสัก ศูนย์จุดสาม กิโลเมตร อ่า
ต้องเอาไปลบไหม
ทีนี้ ทีนี้เรามาหาระยะทางทั้งหมดก่อน ลาดยางสองส่วนห้าของระยะทางทั้งหมด แสดงว่าไม่ได้ลาดยางเท่าไหร่
ไม่ได้ลาดยางศูนย์จุดสามไง
นะ ไม่ได้ลาดยางเท่าไหร่
อ๋อ สามส่วนห้า
ไม่ได้ลาดยางเท่ากับ สามส่วนห้า ของ ระยะทาง ทั้งหมด อันนี้คือไม่ได้ลาดยางนะ ไม่ได้ลาดยาง ส่วนที่ไม่ได้ลาดยางคิดเป็น ศูนย์จุดสาม
ก็คือสามส่วนห้าคือศูนย์จุดสาม
มันก็คือเท่าไหร่
ศูนย์จุดสาม
ศูนย์จุดสาม กิโลเมตร ไม่ได้ลาดยาง สามส่วนห้า ของระยะทางทั้งหมด คิดเป็น ศูนย์จุดสาม กิโลเมตร เพราะฉะนั้นระยะทางทั้งหมดมันคือเท่าไหร่
มันคือ
ระยะทางทั้งหมดมันคือเท่าไหร่
ก็คูณเอ้ยไม่เอาหาร เหรอ สามส่วนห้าหารหรือว่าคูณ
สาม สาม
สามส่วนห้า
มันคือ ศูนย์จุดสาม กิโลเมตร สามส่วน สามส่วน มันคือ ศูนย์จุดสาม กิโลเมตร เอาใหม่ เอาใหม่ ใช่ไหม ทั้งหมดมันมีห้าส่วน สามส่วนห้านี่หมายความว่า ห้าส่วนเนี่ยแบ่งออกเป็น ส่วนส่วน สามส่วนนี่คือไม่ได้ลาดยาง ก็เขียนเทียบบัญญัติยางก็คือ สามส่วน คิดเป็นระยะทาง ศูนย์จุดสาม กม ถ้าห้าส่วนล่ะ คิดเป็นระยะทางเท่าไหร่ก็เท่าไหร่
ก็
ศูนย์จุดสาม หารด้วย
สาม
สาม คูณด้วย ห้า ถูกไหม
ใช่
เออ
ถูก แล้วตัดไงต่อมันตัด
ฮะสามตัดสามเป็นหนึ่งเป็นจุดหนึ่ง จุดหนึ่งคูณกับห้าได้เท่าไหร่ จุดหนึ่งคูณกับห้าได้เท่าไหร่
ก็คือศูนย์จุดห้าไง
ฮะได้เท่าไหร่
ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้า กม
ชิ
กิโลเมตร หนึ่งกิโลเมตรมีกี่เมตร
หนึ่งกิโลเมตรมีสิบ
เพราะว่าเราต้องทำ เราต้องทำให้เป็นเมตรตรงนี้
เอ้ยหนึ่งร้อย
หนึ่งกิโลเมตรมีกี่เมตร
หนึ่งพัน
พันเมตร เพราะฉะนั้นก็คือเอา ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งพัน
ก็คือ
มันก็ได้เท่ากับเท่าไหร่
อ่า
ห้าร้อย เมตร ถูกไหม
ยังไม่ทันได้นับเลย
เออช้าไง ช้ากว่าพ่อไง
อ้าว
น้องต้องเร็วกว่าพ่อ
อืม
เท่ากับ ห้าร้อย เมตร เพราะฉะนั้นระยะทางทั้งหมด ห้าร้อย เมตร วงล้อหนึ่งรอบมันไปเท่าไหร่
หนึ่งเศษสองเศษสอง
วงล้อหนึ่งรอบมันคือหนึ่งเศษสองส่วนสาม
ใช่
ใช่ไหมอ้าวทำให้เป็นเศษส่วนเกินซะ หนึ่งเศษสองส่วนสามเป็นเท่าไหร่
ก็เป็นอ่าห้า
ฮะ
ห้าส่วนสามไหม
เป็นห้าส่วนสามเมตร ห้าส่วนสามเมตร เอามาทำอะไร เอาระยะทางทั้งหมดตั้ง ใช่ไหม
แล้วก็
หารด้วย หารด้วยความยาวของความความยาวเส้นรอบวงของล้อใช่ไหม
ใช่
เออเมื่อกี้เราคิดไปแต่ต้น ก็เพราะฉะนั้นวงล้อที่จะได้ทั้งหมดก็คือเอาห้าร้อยตั้ง แล้วก็หารด้วย ห้าส่วนสาม มันคือเท่าไหร่ ห้าร้อยคูณสามส่วนห้าใช่ไหม
สามส่วนห้า ก็จะเป็นสามร้อย
ห้า เพราะฉะนั้นตอบสามร้อยรอบ
ปาด
จักรยานหมุนไปสามร้อยรอบ
มันน้อยแต่มันเยอะอะมันหมุนแบบปูปูปูแผนที่มาตราหนึ่งนะ
ข้อยี่สิบสี่ แผนที่แผ่นหนึ่งใช้มาตราส่วนในการเขียนแผนที่เป็นหนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งล้านเซนติเมตร ระยะทางจริงเนี่ยหนึ่งล้านเซนติเมตร เอามาเขียนบนแผนที่เป็นหนึ่งเซนติเมตรย่อลงมา ถ้าระยะทางจากเมือง A ถึงเมือง B เท่ากับสองร้อยห้าสิบกิโลเมตร จงหาว่าเมืองทั้งสองห่างกันเท่าไหร่บนแผนที่ มันมีหน่วยอยู่สองหน่วยคือกิโลเมตรกับเซนติเมตรตอนนี้ที่อยู่บนนี้
เอ่อ เซนติเมตรเป็นกิโล
เพราะฉะนั้นต้องทำให้เป็นอะไร ให้เป็น
เซนติเมตรเอ้ยเซนติเมตร
ให้เป็นเซนติเมตรซะ ให้เป็นเซนติเมตร เป็นเซนติเมตรอ้าวสองร้อยห้าสิบกิโลเมตร
เท่ากับกี่เซน
เออสองร้อยห้าสิบกิโลเมตร เท่ากับกี่ซม
ไม่รู้
อ้าวทีนี้เรามาดูก่อน หนึ่งกิโลเมตรมีกี่เมตร
มีหนึ่งพันเมตร
หนึ่งกม เท่ากับเท่าไหร่นะ
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
ม
ม แล้วหนึ่งเมตรล่ะกี่เซนติเมตร
หนึ่ง หนึ่งร้อยเซน
หนึ่งร้อยเซน เพราะฉะนั้นหนึ่งกิโลเมตรมีกี่เซนติเมตร
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนึ่งพันคูณกับหนึ่งร้อยใช่ไหม
อ๋อ
เอาหนึ่งพันคูณกับหนึ่งร้อยหนึ่งพัน
เป็น เป็นเท่าไหร่
คูณกับหนึ่งร้อยมันเท่ากับเท่าไหร่นะหนึ่งพัน แล้วก็เติมศูนย์ไปอีกสองตัว หนึ่งแสนเซนติเมตร
ป้า หลายแค่นะ ถ้าสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรเท่ากับกี่เซน
อ่า ต่อไป หนึ่ง หนึ่งกิโลเมตรเท่ากับเท่าไหร่นะ
หนึ่งกิโล
หนึ่งแสน
เซนติเมตร
เซนติเมตร ถ้าสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรล่ะทำยังไง
ก็
ก็เอาหนึ่งแสน
เอาคูณ
คูณกับสองร้อยห้าสิบใช่ไหม
ใช่
เป็นเท่าไหร่เนี่ย ก็เป็นสองร้อยห้าสิบ เติมศูนย์เข้าไปกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า
สองสามสี่ห้าหกหก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ้อไม่ อ่ะ
ศูนย์มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกศูนย์มีทั้งหมดหกตัว
สองยี่สิบห้าล้าน
ยี่สิบห้าล้าน
อ่ะยี่สิบห้าล้าน
นะ กี่ล้าน
ยี่สิบห้าล้าน หรือเปล่า
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเออยี่สิบห้าล้านซม ยี่สิบห้าล้านซม
ถ้าเกิดว่ามันเป็นหนึ่งล้านเซนติเมตร เราก็ต้องหาหนึ่งล้านเซนติเมตรใช่ไหม ก็จะเป็นยี่สิบห้าเซน
เพราะฉะนั้น หนึ่งล้านเซนติเมตรบนแผนที่คือหนึ่งเซนติเมตร เพราะฉะนั้นถ้าสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรจะเป็นกี่เซนติเมตรเอามาทำไง
ก็จะเอามาหา
เพราะฉะนั้นระยะห่าง
ระยะห่าง
ระยะห่าง บนแผนที่
เท่ากับ
เท่ากับ
ส
ยี่สิบห้า
ล้าน
หารด้วยเท่าไหร่นะ
หารด้วยหนึ่งล้าน
ตอบ
ห้ายี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเซนติเมตรเพราะฉะนั้นบนแผนที่ห่างกันยี่สิบห้าเซนติเมตร
ป๊าด
ข้อ ยี่สิบห้า ค่าเฉลี่ยน้ำหนักตัวของมานะมานีชูใจปิติและวีระเท่ากับ สี่สิบห้า กิโลกรัม ค่าเฉลี่ย สี่สิบห้า กิโลกรัม ถ้าน้ำหนักตัวของมานะมานีและชูใจรวมกันเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัม ถ้าปิติมีน้ำหนักตัวมากกว่าวีระอยู่ ห้า กิโลกรัม แล้ววีระมีน้ำหนักตัวเท่าใด เขาถามวีระวีระ เขาถามวีระมีน้ำหนักเท่าใด เอาเรามาดูตรงนี้กัน คำว่าค่าเฉลี่ยนี่หมายถึงอะไร
ค่าเฉลี่ยหมายถึงทุกคน
ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยเอาน้ำหนักตัวแต่ละคนมารวมกันแล้วก็หารด้วย
หาร จำนวนคน
จำนวนคน ทีนี้เอาใหม่
เอ้า
เอาน้ำหนักรวม น้ำหนักรวมของ มานะ มานี ชูใจ ปิติ วีระ เราไม่เอาค่าเฉลี่ย เราเอาน้ำหนักรวม แสดงว่ามันคือเท่าไหร่
อ้าว
มันคือเท่าไหร่ ถ้าค่าเฉลี่ยมันคือ
เอ
สี่สิบห้า
เอหาร
เพราะฉะนั้นมันคือเท่าไหร่
เท่าไหร่วะ
มันก็คือ สี่สิบห้า มีทั้งหมดกี่คน
มีทั้งหมดสี่คน เอ้ยห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันก็ต้องคูณด้วย ห้า เพราะว่าค่าเฉลี่ยมันมาจากน้ำหนักรวมหารด้วย ห้า ใช่ไหม ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยตอนแรกเนี่ย มันมาจากน้ำหนักรวมหารด้วยจำนวนคน แต่จำนวนคนคือ ห้า ค่าเฉลี่ยก็คือ สี่สิบห้า เท่ากับน้ำหนักรวมหารด้วย ห้า เพราะฉะนั้นน้ำหนักรวมอยากจะรู้น้ำหนักรวมก็ย้าย ห้า มาไว้ด้านนี้ก็เป็นคูณ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็คือ สี่สิบห้า คูณ ห้าเป็นเท่าไหร่
อ๋อ
สี่สิบห้า คูณ ห้า
ยี่สองร้อยยี่สิบห้า
เป็น สองร้อยยี่สิบห้า เป็น สองร้อยยี่สิบห้า น้ำหนักรวมเป็น สองร้อยยี่สิบห้า ทีนี้เขาบอกว่ามานะมานีชูใจหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ รู้แล้ว มานะมานีชูใจ มานะมานีชูใจ เพราะฉะนั้นปิติกับวีระมันก็คือเอา สองร้อยยี่สิบห้า ลบด้วย หนึ่งร้อยสามสิบ ใช่ไหม
ใช่
เอามาลบออกก็จะเหลือปิติกับวีระรวมกัน มันคือเท่าไหร่
เป็นห้า
เป็นเท่าไหร่
เป็นร้อยแปดสิบห้า
เหลือเท่าไหร่
เอ้ยแปดสิบเออ
ฮะ
แปดสิบห้า แปดสิบห้าไง
เก้าสิบห้า
อ้าว เฮ้ยนับผิดตรงไหนวะสามหนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอเคเก้าโอเคไม่เถียงละเอา
เก้าสิบห้า ปิติและวีระ ปิติและวีระ หนักเก้าสิบห้ารวมกันนะ ปิติและวีระหนักรวมกัน
ปิติมากกว่าวีระมากกว่าเก้าสิบห้า
แต่ปิติมากกว่าวีระห้ากิโล
ไว้
มากกว่าวีระห้ากิโล
ปิติ มีมากกว่า
แสดงว่าปิติหนักเท่าไหร่เอาห้ากิโลออกก่อน สมมุติเอาห้ากิโลออกไปก่อน
เก้าสิบ
เหลือเก้าสิบ แล้วก็หารสอง ใช่ไหม
สอง
วิธีการคิดก็คือมากกว่าวีละห้ากิโลเอาไอ้ห้ากิโลนี้ออกไปก่อน วิธีการคิดนะ
อืม
เอาเก้าสิบห้าลบเสียห้าก่อนเหลือเก้าสิบไอ้เก้าสิบเนี่ยเอามาแบ่งกันคนละครึ่ง
จบ
ใช่ไหม
ก็ก็อืม
เอามาแบ่งคนละครึ่งเพราะฉะนั้นคนละครึ่งมันคือ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า สี่สิบห้า ไอ้ห้าที่เอาออกไปเนี่ยเอามาบวกให้ใคร
ปิติ
เอามาบวกให้ปิติเพราะฉะนั้นปิติหนักเท่าไหร่
ปิติหนักสี่สิบห้า
ปิติ หนัก
ห้าสิบ
สี่อ่าหนัก หนักเท่ากับห้าสิบ วีระหนักเท่าไหร่
วีระหนักสี่สิบห้า
เท่ากับสี่สิบห้า ปิติหนักกว่าวีระอยู่ห้ากิโลกรัมถูกไหม
เอ๊ะ ถูก เพราะฉะนั้นเพิ่งรู้ว่าเครื่องหมายแบบนี้